ฮุสวาฮุสวาฮุสวา ว้าว map วันพีซอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีน้องๆคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Pirates Era X นั่นเอง ชื่อ map แปลกใหม่มากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ก็เอาจริงนะเข้า map มาปุ๊บนะครับกราฟิกใน map สวยเลยนะครับ แต่ว่าระบบข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เราจะลองมาเล่นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเฮ้ยน้องๆ พี่มีร้านแนะนำนี่เลยร้าน Devil Noob Shop ร้านนี้มีบริการเติม Robux rate สุดคุ้ม พร้อมทั้ง gift game pass หลากหลาย map รับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox อีกด้วย และยังไม่หมดแค่นี้มี ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits ขายด้วยนะ อย่าลืมไปใช้บริการได้นะครับ ต้อนรับวันฮาโลวีน ezcry Store ลดราคา ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits ทั้งร้าน ราคาเริ่มต้นแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น โคตรถูกเลยครับพี่น้องไม่ใช้บริการคงไม่ได้แล้วครับ ลิงก์ด้านล่างเลยนะ คือเข้า map มาปุ๊บนะครับ จริงๆก็จะเกิดบนนู้นนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้นะครับพี่วิ่งลองเล่นดูแล้วนิดหน่อยนะฮะ ก็อันนี้น่าจะเป็นที่ซื้อเรือน่าจะใช่นะครับ เป็นที่ซื้อเรือจริง ๆ ด้วยนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย เบลลี่ ตังไม่มีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่เซตจุด spawn นะครับ เราสามารถเซตจุด spawn ได้ตรงนี้เลยนะครับ กับชาวไซย่าแหละ ผมยาวขนาดนี้นะครับ น่าจะเป็นชาวไซย่าขั้นสามชัวร์ป้าบนะ แบบว้า ล้อเล่นคุณผู้ชมครับ ลองวิ่งดูดีกว่าครับ คือแบบนี้เนี่ยจริงๆเข้า map มาปุ๊บนะครับ เราสามารถแต่งตัวได้นะฮะ แล้วแต่นะครับว่าจะแต่งตัวเป็นอะไรนะฮะ ส่วนตัวพี่ก็แต่งตัวเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะคุณผู้ชมครับ ขอวิ่งดูใน map ก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเกิดนะครับ ตามที่ได้บอกไปนะว่าเกิดด้านบนนะฮะอุ้ยคือ map สวยนะ เอาจริง ไม่แน่ใจว่าในมือถือเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าน้องๆคุณผู้ชมนะครับเล่นในมือถือแล้วเล่นได้เนี่ยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะ โอเคโอเค ก่อนจะเริ่มฟาร์มนะครับ ขอดูระบบคร่าวๆก่อนละกันนะ กดตัว เอ็ม ครับ เปิดเมนูขึ้นมา นี่ครับ เมนูแรกก็จะเป็นร้านค้านะครับ เป็น shop มีสุ่มผลปีศาจนะครับ Random Fruit นะครับ โอกาสออกผล Legend สี่เปอร์เซ็นต์ Epic สิบหก Rare หกสิบ นะครับ Common ยี่สิบ เฮ้ย โอกาสออก Common โคตรน้อยอ่ะคุณผู้ชมครับ คือโอกาสออกผล rare เยอะมากๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับหนึ่งชั่วโมง เอ็กซ์ พี คูณสอง ยี่สิบ นาทีนะครับ ตามนี้นะครับ ราคาเนาะ ก็จะบอกก่อนนะครับว่า map นี้เนี่ย เท่าที่ลองหาโค้ดดูเหมือนจะไม่มีโค้ดให้ใส่เลยนะ เออ อันนี้เป็นกระเป๋านะครับ เก็บนู่นนี่นั่นต่างๆ blah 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 นะครับ เก็บผลปีศาจต้องใช้ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นระบบอัพ stat นะครับ ตรงนี้เป็นที่เสกเรือนะครับ เมื่อซื้อเรือแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่แน่ใจว่า map นี้มันมี game pass หรือเปล่านะ ขอดูแป๊บคุณผู้ชม โอเค มีนะครับ มีเซิร์ฟวีแล้วก็มีเก็บผลปีศาจแค่สองอย่างเองนะฮะ มีแค่นี้เลยนะครับ อันนี้คืออะไรเบอร์ดูแป๊บนึงนะฮะ น่าจะเป็น quest นะครับ โอ้โห มี dialogue เยอะแยะมากมาย โอ้โห กดเร็ว กดเร็วไปหน่อยคุณผู้ชมครับพี่จะรับ quest ที่สองแล้วกันนะครับให้ค่าโจรทั่วไปเนาะอันนี้ซื้อได้ไหมโอเคซื้อไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับไม่มีเงินนะฮะไปลองฟาร์มกันดูดีกว่าอันนี้คืออะไรวะ blacksmith น่าจะขายดาบหรือเปล่านะฮะคือเหมือนจะแนะนำเฉยๆนะครับว่าดาบเนี่ยซื้อตรงไหนนะครับคือดาบเขาแนะนำบอกว่าซื้อที่เชลทาวนะครับตามนั้นนะฮะซึ่งเตรียมเงินให้เรียบร้อยนะครับคือพี่ไม่มีเงินเนาะขอทำ quest ไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมโอเคทำ quest เนาะไปทำ quest กันดีกว่าคุณผู้ชมครับให้ค่าโจรทั่วไปนะฮะอันนี้คนใช่ไหมคนเนาะ
นึกว่าเป็นโจรนะครับ
อ่าโอ้โหนี่นี่ monster ทั่วไปปึ๊บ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 โอเคฟาร์มง่ายนะครับดูแล้วอุ้ยโอโอเคเลยไม่แน่ใจแล้วว่าฟาร์มง่ายหรือเปล่าอุ้ยมีหลอดบล็อกด้วยคุณผู้ชมปึ๊บปึ๊บบล็อกเป็นจำนวนครั้งนะครับคุณผู้ชมโอ้โหจะตายเอาพี่แนะนำเลยนะว่าลากทีละตัวนะครับค่อนข้างที่จะฟาร์มยากนะฮะเพราะว่า dead <laughs> ตายเลยนะครับฟาร์มยากเนี่ยคุณผู้ชมเอาจริงนะครับคือมอนมันแบบเก่งอ่ะโอ้โหไปไปไปวิ่งไปฟาร์มใหม่นะครับแนะนำเลยว่าอย่าโลภมากไม่งั้นจะ dead สมอลเล่แน่นอนครับเกิดใหม่แน่นอนนะคุณผู้ชมมอนค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับปึ๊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 บนี่ ไม่ต้องบล็อกก็ได้นะเอาจริงอ่าตีได้เลยนะครับ แต่ต้องกะจังหวะนิดนึงเนาะ ปึ๊บโอ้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 ฉีดกาย โอเค เลเวลไม่ขึ้นนะครับ มี skill ด้วย skill smash นะครับ เป็นการต่อยนี่คุณผู้ชมประมาณนี้นะครับทำ damage อยู่นะประมาณนึงเลยคุณผู้ชมเน้นบล็อกไว้ก่อนนะอ่าฟาร์มอย่างนี้คุณผู้ชม ฟาร์มไม่ยากนะครับหรือเปล่า <laughs> ไม่ยากเลยอันนี้เป็นบอสโจรภูเขานี่หว่าตรงนั้นโอเค กระทืบพื้นไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บฟับปึ๊บฟับฮึซ่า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  ไหวไหมนะโอเคโอ้โหให้เงินแปดร้อยโอ้โหโอเคโอเค quest ฆ่าบอสคุ้มสุดแล้วคุณผู้ชมให้เงินตั้งแปดร้อยนะครับทำแบบนิดๆหน่อยๆก็ได้เลยนะครับเราจะรับ quest ตีบอสไปเนาะไม่แน่ใจว่าบอสจะเกิดนานหรือเปล่าแต่คุ้มมากคุณผู้ชมช่วยกันตีหลายๆคนนี่คือคุ้มมากเลยนะครับคนเดียวนี่เล่นเหนื่อยนะเอาดีแบบนี้นะครับไม่ควรเล่นคนเดียวทั้งสิ้นบอสจะไม่เกิดเลยคุณผู้ชม Devil Fruit spawn คุณผู้ชมผลปีศาจเกิดเหรอโอ้โหจะหายังไงวะนะต้องไปแจ้งเตือนผลนะจะหาเจอเอาจริง โอเคลองเรียกเรือมาดูสิ โอ้ อู้อู้อุ้ยโอ้แมปดีเห็นคนอื่นว่ายน้ำจริงๆเราก็ว่ายน้ำไปได้นะเนี่ย <laughs> ซื้อเรือไหมวะเนี่ยคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะครับมีถือว่ามีนะครับไม่มีก็ถือว่ามีเนี่ยคนอื่นว่ายน้ำไปนะครับเขาขี่เรือมา ไกลนะนั่น เฮ้ยว่ายน้ำจริงเหรอแวะรับละกันคุณผู้ชมไปหรือเปล่าพ่อหนุ่มไปหรือเปล่า เออไปไปเออแค่นั้นแหละเฮ้ยเห็นเงาเกาะเชลทาวแล้วว่าเอาจริงนี่ขี่เรือมานานนะกว่าจะถึงคือเกาะห่างมากๆเลยนะครับโอเค อุ้ยเกาะอย่างสวยอ่ะเอาดีเช็ดเค map แบบดีจริงๆเลยนะครับ map เนี้ยโอเค map ดีจัดเลยอือภาพอย่างสวย สวยจัดโอเคมาเราจะเซตจุดเกิดไว้ก่อนเลยนะครับว่าแต่ดาบซื้อไหนก่อนดาบน่าจะซื้อตรงนู้นเนาะตามที่ เอ็น พี ซี บอกไว้นะครับ สี่พัน โอเคเลยคุณผู้ชมไม่มีตังค์ครับคุณผู้ชมครับก็โอเคครับสำหรับ map นี้นะครับพี่ก็ต้องขอพักไว้แค่นี้ก่อนละกันเพราะว่าถ้าฟาร์มต่อมันจะเหนื่อยนะฮะใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆอยากให้พี่เล่น map นี้ต่อนะครับก็ลองคอมเมนต์มาดูละกันนะครับเผื่อพี่อยากจะเล่นต่อนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ
I wanna make you feel good. Twerk for me, babe. Twerk for me, babe. Play a record real smooth.